สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คุณอยู่กับผมไกด์จะเป็นยังไง หากซูเปอร์แมนสูญเสียคนที่เขารัก และกลายเป็นเผด็จการที่มองหาสันติจากการล้างบางความชั่ว พระเจ้าที่เคยแสนดีคนนี้จะชั่วร้ายได้ขนาดไหน และอะไรจะหยุดเขาคนนี้ได้ และเหมือนเดิมครับ ก่อนจะไปรับชมกัน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม RAKGUIDE ด้วยนะครับ ผมพูดได้เต็มปากเลยว่า มันมีจักรวาลอยู่มากมายไร้ที่สิ้นสุด ในอีกจักรวาลอาจจะมีหลายอย่างที่เหมือนกับเรา แต่สำหรับเหตุการณ์หนึ่งหรือสองเหตุการณ์ใหญ่ๆ มันจะเหมือนกัน เล็กซ์ ลูเทอร์ เปิดมาที่เมืองเมโทรโพลิส เมืองที่ซูเปอร์แมนนั้นปกป้องอยู่ของเราราบเป็นหน้ากลอง หลายชีวิตต้องตาย แต่หลายชีวิตก็อยู่กับแผลในจิตใจที่ไม่มีวันจางหาย หากแต่มีชายคนหนึ่ง ชายที่ไม่แยแสผลที่มาจากการกระทำของตน คนคนนั้นคือโจ๊กเกอร์ครับ แบทแมนของเราก็ซ้อมไปตบไปครับ พร้อมกับถามว่าระเบิดนิวเคลียร์เอ็งไปเอามาจากไหน แต่ยังไม่ทันจะได้ลงไม้ลงมือ พี่ซุปก็พุ่งผ่านกำแพงเข้ามา ขอเล่าย้อนสักเล็กน้อยครับ เมื่อวันก่อนซูเปอร์แมนนั้นได้รับข่าวดีว่าลูอิสเลนภรรยาของเขาได้ตั้งครรภ์ซูเปอร์แมนดีใจมากเลยครับ เลยตั้งใจจะเอาเรื่องนี้ไปบอกแบทแมนก่อน เช้าวันต่อมาหลังจากที่ซูเปอร์แมนนั้นไปบอกแบทแมนเรียบร้อยแล้ว เขาก็เกิดคิดถึงเมียขึ้นมาครับและอยากจะไปหาสักหน่อย แต่พอไปถึงก็พบกับศพของตากล้องครับ และก็ไพ่โจ๊กเกอร์ที่ทิ้งไว้ซูเปอร์แมนที่เห็นแบบนั้นเลยรีบกุลีกุจอไปหาแบทแมนครับเรื่องลูอิสทันที ตอนนี้งานของ Justice League ไม่มีเรื่องไหนจะใหญ่เท่าเมียพี่ซุปหายอีกแล้วครับฮีโร่ทั้งหมดเลยทิ้งงานทุกอย่างที่ทำมาหาเมียให้หัวหน้า จนท้ายที่สุดแล้วพี่ซุปก็หาเรือดำน้ำที่โจ๊กเกอร์กับฮาร์ลีย์ซ่อนตัวได้สำเร็จครับ ระหว่างนั้นโจ๊กเกอร์มันก็ผ่าตัดมันเลยครับ ไม่รู้ยัดอะไรเข้าไปในตัวลูอิส แต่ตอนที่พี่ซุปแกเข้าไปช่วยเมียแกก็เห็นเมียแกกลายร่างเป็นดูมสเดย์ครับ พี่ซุปที่กำลังหลอนจากแก๊สพิษก็เลยลากดูมเดย์ไปตัวตัวบนฟ้าครับ ส่วนโจ๊กเกอร์กับฮาร์ลีย์ก็โดนแบทแมนจับ แบทแมนก็ถามตามระเบียบเลยครับว่ารอบนี้มาแผนไหนอีก โจ๊กเกอร์ที่รู้ว่าแผนตัวเองนั้นสำเร็จไปแล้ว จึงได้บอกว่ามันเอานิวเคลียร์ไปฝังไว้ใต้เมืองเมโทรโพลิส ส่วนตัวจุดระเบิดนั้นก็อยู่ในตัวลูอิส ถ้าลูอิสตายทั้งเมืองก็แตกครับ แบทแมนที่รู้แบบนี้เลยรีบวอไปบอกพี่ซุป แต่มันก็ไม่ทันซะแล้ว ตอนนี้พี่ซุปได้ลงมือปลิดชีวิตภรรยาและลูกของตัวเองด้วยมือของเขาเอง แล้วก็เรียบร้อยครับเมโทรโพลิสกลายเป็นโกโก้ครันช์กลับมาที่ปัจจุบัน โจ๊กเกอร์มันเล่นกับแบทแมนแล้วแพ้บ่อยครับและอยากจะเปลี่ยนคู่ชกบ้าง แต่ถ้าให้ไปชกกันตรงๆ ยังไงโจ๊กเกอร์ก็แพ้ มันเลยใช้แผนทำร้ายจิตใจแทน ตัวโจ๊กเกอร์เองมันอยากรู้ครับว่า ถ้าคนธรรมดาอย่างบรูซเวนที่แค่พ่อแม่ตายก็กลายเป็นศาลเตี้ยไล่กระทืบคนได้ และถ้าเป็นซูเปอร์แมนล่ะ พระเจ้าคนนี้จะเปลี่ยนไปมากแค่ไหน โจ๊กเกอร์นั้นคิดถูกครับเรื่องสมการการทำร้ายจิตใจ ไม่มีใครจะหยุดพระเจ้าคนนี้ได้อีกแล้ว ด้วยความโกรธซูเปอร์แมนเลยจัดการกระซวกใส่โจ๊กเกอร์จนกลายเป็นโดนัทไปเลยครับ ในฉากต่อมาเราจะได้เห็นกลุ่มซูเปอร์แมนนำโดยกรีนแลนเทิร์นชาแซม ฮอคเกิร์ล วันเดอร์วูแมน อควาแมน กรีนแอโร่ แล้วก็เดอะแฟลชครับ ที่กำลังนัวกับพวกตัวร้ายอยู่ ส่วนด้านบนหอสังเกตการณ์นอกโลกของพวก Justice League เราก็จะได้เห็นพรรคพวกตัวร้ายที่เหลืออย่างเล็กซ์ลูเทอร์ แคทวูแมนและเบน ที่กำลังต่อยกับกลุ่มแบทแมนนำโดยไนท์วิง เรเวนแล้วก็ไซบอร์กแต่หลังจากต่อยกันสักพักใหญ่ครับ พี่แบทแมนก็ขึ้นมานัวด้วย พร้อมโชว์โหดเก็บเรียบทั้งเล็กทั้งเบน หลังจากโดนเก็บเร็กมันก็พามใหญ่เลยครับ ว่าอยากเห็นพาดหัวข่าวพรุ่งนี้ว่า Justice League แพ้ ตัวตลกฆ่าคนนับล้าน แบทแมนเลยรีบติดต่อไปหาคนอื่นครับก่อนจะว้าไปหาโจ๊กเกอร์ แต่ตอนนี้เจ้าตัวตลกมันติดตั้งระเบิดเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เหลือนั้นมีเพียงแค่สัมผัสปุ่มเบาๆเท่านั้น พี่แบทแมนก็ชะงักสิครับ ถ้าเข้าก็กด ไม่เข้าก็หยุดมันไม่ได้ แต่ระหว่างนั้นฮีโร่คนอื่นก็ทั้งวิ่งทั้งบินครับเพื่อหวังจะไปหยุดโจ๊กเกอร์ แต่ก่อนที่โจ๊กเกอร์มันจะบรรจงกดระเบิด ในเสี้ยววินาทีนั่นเอง ก็มีออร่าประหลาดครับคุมรอบตัวพวกเขาอยู่ ก่อนจะว้าพาทั้งหมดมายังก็อตแทมของจักรวาล Injustice สรุปว่าก่อนหน้านี้เป็นจักรวาลอื่นครับ แต่ตอนนี้เรามาอยู่ในจักรวาลที่ซูเปอร์แมนฆ่าโจ๊กเกอร์ในตอนต้นคลิปเรียบร้อยแล้ว เมื่อมาถึงโจ๊กเกอร์มันก็กดกดคึงคึงปุ่มระเบิดใหญ่เลยครับ แต่ตอนนี้มันไม่ติดเพราะอยู่คนละจักรวาลกันแล้ว แบทแมนที่เห็นว่าได้เปรียบเลยหันไปซัดโจ๊กเกอร์ทันทีครับ หลังจากตบจนมันมือก็มีทหารบุกเข้ามาล้อมพี่แบทไว้ แต่มีหรือคนอย่างแบทแมนจะถูกจับ ท้ายที่สุด พี่แกก็จะกวนสัญญาณสื่อสารของพวกทหารครับก็จะหนีไปได้ เช่นเดียวกันกับโจ๊กเกอร์ที่อาศัยจังหวะชุลมุนหนีไป ตอนนี้แบทแมนเริ่มตระหนักเลยแหละครับว่าที่นี่ไม่ใช่โลกของเขา ภาพจะตัดมาที่พี่ตะเกียงเขียวกรีนแลนเทิร์นกับวันเดอร์วูแมนกรีนแอโร่แล้วก็อควาแมนครับ พวกนี้ฉลาดมองแป๊บเดียวก็รู้เลยครับว่าตอนนี้ตัวเองอยู่จักรวาลอื่น ทั้งหมดตัดสินใจแยกย้ายกันครับอควาแมนจะไปแอตแลนติสเพื่ออ่านบันทึกเหตุการณ์ที่ผ่านมา ส่วนพี่กรีนแลนเทิร์นแกก็จะไปหาที่ชาร์จแบตแหวนครับ ซึ่งพอไปถึงก็งานงอกเลยครับเพราะเจอเรเว่นกับไซบอร์กที่กำลังช็อตไข่เดสโตกอยู่ พี่กรีนที่เป็นคนดีเลยอยู่นิ่งไม่ได้ครับ เข้าไปตบเกรียนเรเว่นกับไซบอร์กก่อนจะช่วยเดสโตกออกมา แต่คุยกันได้ไม่เยอะวันเดอร์วูแมนก็ติดต่อเข้ามาว่าเจอซิเนโตดักกระทืบ พี่กรีนเลยต้องรีบออกไปครับ หลังจากวางสาย พี่กรีนแกก็ไม่ลืมที่จะหันมาคุยกับเดสโตกต่อครับ แต่เหมือนเดสโตกมันจะตีกับแบทแมนบ่อย จนเลียนแบบนิสัยที่ชอบหายตัวตลอดเวลาคนหันหลังให้ เล่นเกมนี้ไม่ต้องกลัวเบื่อครับเพราะมันพูดไม่กี่คำก็ต่อยกันแล้ว เช่นเดียวกับซิเนโตที่โผล่มาพูดไม่กี่ประโยคก็โดนพี่กรีนแลนเทิร์นตบไปตามระเบียบ แต่ยังไม่ทันจะได้หันกลับไปคุยกับสาว พี่ฮาวจอแดนหรือว่ากรีนแลนเทิร์นของเราก็ต้องมาเจอตัวเองในเวอร์ชันซิเนสโตคอปมันเลยกลายเป็นเหลืองตบเขียว ซึ่งเขียวก็ชนะเหมือนเดิมครับ ตัดสลับไปยังอควาแมนที่ตอนนี้มาถึงแอตแลนติส เขาก็ได้รู้เหตุการณ์ 5 ปีที่ผ่านมาครับว่าซูเปอร์แมนฆ่าโจ๊กเกอร์ พวกฮีโร่กลายเป็นเพชฌฆาตที่คอยพิพากษาเหล่าอาชญากรที่ทำผิด จากนั้นซูเปอร์แมนก็ขึ้นมาเป็นผู้นำเผด็จการ พร้อมกับรวบรวมเอาฮีโร่ที่เห็นด้วยกับแนวทางของเขามาเป็นพวก อควาแมนจะได้เจอกับเดอะแฟลชแล้วก็ชาแซมของจักรวาล Injustice ครับ ทั้งสองคนมาเพื่อคุยสนธิสัญญาการตกลงร่วมมือของแอตแลนติสกับซูเปอร์แมน แต่พออควาแมนได้อ่าน เขาก็บอกว่านี่มันเผด็จการชัดๆจะให้ซูเปอร์แมนมาปกครองแอตแลนติสเนี่ยนะอควาแมนไม่เห็นด้วยอย่างแรงครับ และดูเหมือนว่าเดอะแฟลชกับชาแซมก็จะถูกส่งมาเพื่อการนี้ คือทำยังไงก็ได้ให้อควาแมนยอมเซ็น มันเลยกลายเป็นการซัดกันนัวของสามหนุ่มครับ แต่เกมมันให้ต่อยได้ทีละคน มันก็เลยดูแปลกๆหน่อย ทั้งที่ความจริงถ้าสองคนนี้รุมพี่อควาแมนพร้อมกัน ผมว่าพี่มนุษย์ปลาก็ไม่น่าจะรอดครับ คนจบแต่เรื่องไม่จบครับ เพราะว่าอควาแมนของ Injustice เข้ามาพอดี พอเจอกันก็เถียงกันเหมือนเดิมครับ หาเรื่องต่อยกันตลอด ซึ่งพี่อควาแมนก็เอาชนะไปได้ แต่หลังจากต่อยกันเสร็จ พี่แอริสก็เข้ามาครับ พร้อมกับบอกว่ามันรู้ว่าใครเป็นคนพาอควาแมนมายังจักรวาลนี้ ซึ่งคุยกันดีๆก็ไม่ได้ครับ เพราะเกมนี้มันเป็นเกมต่อสู้เลยต้องต่อยกันไว้ก่อนเพื่อความมัน หลังจากต่อยกันจนพอเรียกเหงื่อได้ พี่แอริสก็จะมาคุยครับว่า พอโลกที่ไร้ความขัดแย้งของซูเปอร์แมนมันเลยทำให้แกไม่มีพลัง ส่วนคนที่ลากพวกเขามายังจักรวาลนี้ก็คือแบทแมนของ Injustice หลังจากคุยกันเสร็จสรรพพี่แอริสก็ส่งอควาแมนไปรวมกลุ่มครับ ซึ่งตอนนี้กลุ่มของพี่อควาแมนก็รวมตัวกันอยู่ในฐานของแบทแมนของจักรวาล Injustice ในจักรวาล Injustice มันจะมียาชนิดหนึ่งครับ ที่เป็นยาเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับคนที่กินเข้าไป แบทแมนและทุกคนกินไว้ก่อนเผื่อมีอันตราย ระหว่างนั้นเล็กลูเทอร์ก็จะเข้ามาบอกครับ ว่าเขาเป็นคนใกล้ชิดกับซูเปอร์แมนที่คอยเป็นคนส่งข่าวต่างๆให้กับแบทแมนด้วย และที่แบทแมนเรียกทุกคนมาก็เพราะต้องการ DNA ไปปลดล็อกอาวุธคริปโตไนท์เลเซอร์มาจัดการซูเปอร์แมนตัดสลับมาที่ฝั่งซูเปอร์แมนฮาวจอร์แดนของ Injustice จะเข้ามารายงานครับว่าเขาพบวันเดอร์วูแมนกรีนแอโร่และกรีนแลนเทิร์นซูเปอร์แมนเลยให้เขาไปจัดการสืบมาว่ามันเกิดอะไรขึ้น ย้อนกลับมาหาแบทแมนและโจ๊กเกอร์ครับที่กำลังซัดกันอยู่ แต่ไม่รู้ไปทำอีท่าไหน โจ๊กเกอร์ตบแบทแมนซะหมดสภาพเลยครับ แต่ก่อนที่โจ๊กเกอร์จะได้เล่นกับแบทแมนไปมากกว่านี้ฮอคเกิร์ลกับฮาวจอร์แดนก็เข้ามาลากตัวพี่แบทของเราไปครับ พอแก๊งพี่ฮาวบินหนีไปโจ๊กเกอร์ก็ออกมาจากที่หลบ พร้อมกับคิดว่าจะไปไหนต่อดี แต่ยังไม่ได้คิดไปไหนไกลฮาร์ลี่ของจักรวาล Injustice ก็โผล่เข้ามา เธอบอกว่าเธอไม่ชอบให้ใครมาแต่งตัวเป็นโจ๊กเกอร์ แต่โจ๊กเกอร์ก็บอกเขาว่าข้อยนี่แหละตัวจริงฮูบอแต่ฮาร์ลี่ก็ไม่เชื่อครับ ทั้งสองคนเลยสู้กัน แต่ก็เป็นฝั่งโจ๊กเกอร์ที่ชนะ ด้านฮาร์ลี่ที่รู้ซึ้งถึงกลืนของความเป็นโจ๊กเกอร์ ก็ยอมเชื่อครับว่าเขาคือโจ๊กเกอร์ของแท้ โจ๊กเกอร์จะได้เจอกับพวกลูกน้องของฮาร์ลีย์แล้วก็ยายอดมนุษย์ครับ โจ๊กเกอร์มันเลยวางแผนที่จะให้ลูกน้องกินยาทั้งหมดก่อนจะไปถล่มซูเปอร์แมน แต่ยังไม่ทันจะได้ทำอะไรฮอกเกิร์ลกับไนท์วิงเดเมียนก็บุกเข้ามาครับ แต่มีหรือที่พี่โจ๊กจะยอม พี่แกได้จัดการสอนมวยทั้งสองคนทันทีครับ เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ทีมแบทแมนของ Injustice โผล่มา และเมื่อเห็นว่าจำนวนคนน้อยกว่าฮอกเกิร์ลกับไนท์วิงเลยจำต้องถอย หลังจากทุกอย่างสงบลง โจ๊กเกอร์จะบอกครับว่าเขาเห็นว่าแบทแมนถูกจับไป แต่แบทแมนของ Injustice ก็บอกครับว่าเขาต้องไปหาอาวุธก่อนถึงจะช่วยแบทแมนได้ ทางด้านพี่แบทที่โดนจับมาแบบไม่รู้อะไรกับชาวบ้านเขาเลย ก็ต้องเผชิญหน้ากับซูเปอร์แมนเวอร์ชันเผด็จการแล้วก็วันเดอร์วูแมนเวอร์ชันคลั่งรักซูเปอร์แมนข้างเดียวฮะ คือวันเดอร์เวอร์ชันนี้หลังจากที่ลูอิสตาย เธอก็เหมือนอยากจะเสียบแทน แต่ลึกๆแล้วเธอก็รู้ว่ายังไงก็สู้คนในใจเขาไม่ได้ เลยจำต้องแอบรักต่อไป กลับเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ พี่ซุปแกมองป๊าบเดียวแกก็รู้เลยครับว่า บักนี้มันบ่แม่นบักปูที่เฮาฮู้จักเด้นี่ ตัดสลับไปยังอีกจักรวาลหนึ่ง ไม่ใช่ว่าเพื่อนหายแล้วทางนี้จะอยู่เฉยๆนะครับ ทั้งไซบอร์ก เดอะแฟลชแล้วก็ซูเปอร์แมนก็พยายามหาทางช่วยเพื่อนๆอยู่ โดยพวกเขามีแผนว่าจะดึงทุกคนกลับมา โดยใช้เครื่องปั่นคอสมิก แต่ถ้าจะให้มันใช้ได้ก็ต้องรอไปอีกสักพักหนึ่งครับ ตัดสลับมาที่จักรวาล Injustice เดสโตกจะเข้ามาพบกับเล็กครับ ซึ่งเล็กก็จะมองไปที่ดวงจันทร์ก่อนจะเปิดหัวข้อสนทนาว่าสวยใช่ไหมล่ะ พี่เดสโตกที่กวนตีนตั้งแต่เกิดเลยตอบไปครับว่า หมายถึงพระจันทร์หรือว่าแสงที่ส่องสะท้อนลงมาบนหัวล้านๆของมึงวะเล็ก เล็กมันหันควับมาเลยครับ แต่ไม่ได้หันมาตบนะครับหันมาถามแทนว่าไงถึงอยากเข้ากลุ่มตอนนี้ทั้งนั้นที่ชวนมาตั้งนานแล้ว พี่เดสโตกเลยบอกครับว่า การโดนตามล่ามันทำให้เรื่องนี้ไม่ใช่ธุรกิจอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นเรื่องส่วนตัว ทางด้านแบทแมนและผองเพื่อนก็จะบุกเข้าไปยังคฤหาสน์เวน ก่อนจะไล่กระทืบคิลเลอร์ฟอร์สแล้วก็กรันดี้ที่เฝ้าอยู่ได้สำเร็จ ในถ้ำค้างคาว พวกเขาทั้งหมดก็จะได้เปิดผนึกเอาปืนคริปโตไนท์เลเซอร์ออกมาได้ครับ แต่เคราะห์ซ้ำกรรมซัดวันเดอร์วูแมนและก็แบล็กอดัมบุกเข้ามาช็อตทุกคน แต่มันก็ไม่คณามือพี่กรีนแอโร่ครับ โชว์โหดเก็บ 2 แบบสบายๆ แต่ที่ไม่สบายคือปืนครับ เพราะตอนนี้มันโดนช็อตจนพังไปแล้ว แบทแมนเลยกะจะให้เล็กช่วยซ่อมให้ ตัดสลับมาที่จักรวาลอื่น ตอนนี้ไซบอร์กก็ทำเครื่องเคลื่อนย้ายสำเร็จแล้วครับ แต่แทนที่จะย้ายคนอื่นเข้ามา ดันกลายเป็นว่าส่งตัวเองไปจักรวาล Injustice แทน ไซบอร์กมันก็เดินไปเรื่อยครับ จนไปแอบฟังเล็กกับเดสโตกคุยกันว่าจะใช้ลูกน้องของโจ๊กเกอร์ไล่ตืบซูเปอร์แมน ไซบอร์กมันก็พูดขึ้นเลยครับว่านี่แหละที่ตูอยากได้ยิน เลยเข้าไปบวกทั้งๆที่ไม่รู้ครับว่าสองคนนี้อยู่ฝั่งคนดีซะงั้น แต่ก่อนจะได้ไล่กระทืบใครไปมากกว่านี้แบทแมนและผองเพื่อนก็จะเข้ามาห้ามไว้ได้ทันครับ ตอนนี้จะทำอะไรก็ต้องคิดให้เร็วนะครับ เพราะว่าพี่ซุปเราจะประหารแบทแมนที่เกาะสไตรเกอร์เย็นนี้แล้ว ทั้งหมดเลยต้องวางแผน ทางด้านไซบอร์กและเดสโตกจะคุมวอชทาวเวอร์ครับรอช่วย teleport อควาแมนจะช่วยดึงความสนใจพี่ซุปให้ ส่วนที่เหลือจะไปช่วยแบทแมนออกมาครับ ไซบอร์กกับเดสโตกที่ขึ้นไปบนวอตทาวเวอร์ก็ชิลเลยครับ ไล่ตบเรียงตัวทั้งเดอะแฟลชแคทวูแมนชาแซม แต่ไม่รู้ว่าพี่เดสโตกแกไปมันมือมาจากไหนครับ เล่นไปทำลายแกนพลังงานจนเสียหายและมาบอกว่าขั้นแรกในการรบคือถ้ามีโอกาสต้องทำลายฐานศัตรูไว้ก่อน ตอนนี้แบทแมนเลยมีเวลาไม่เยอะครับที่จะช่วยแบทแมน ระหว่างนั้นพี่เล็กแกก็จะโทรมาบอกครับว่าแกต้องการที่จะใช้ปืนคริปโตไนท์แทน แกให้เหตุผลว่าถ้าแบทแมนตายกลุ่มต่อต้านก็จะตายไปด้วย ตัดสลับมาที่ด้านอควาแมนก็เล่นดึงความสนใจโดยการยกทัพแอตแลนติสบุกถล่มซูเปอร์แมนเลยครับ เปิดโอกาสให้แบทแมนและกรีนแอโร่บุกเข้าไปช่วยแบทแมนได้สำเร็จ ระหว่างนั้นอควาแมนวันเดอร์วูแมนและกรีนแลนเทิร์นก็จะซัดกับซูเปอร์แมนนัวเลยครับ แต่พี่ซุปแกก็ไหวพริบดี เห็นแบทแมนที่กำลังวิ่งหิ้วปีกแบทแมนออกมา ซึ่งตามแผนแล้วพอเขาออกนอกระยะอาคารต้องวาร์ปหนีได้แล้ว แต่บนวอตทาวเวอร์ก็เกิดขัดข้องทางเทคนิคซะงั้นครับทำให้พี่แบทเราต้องปะทะฝีปากกับซูเปอร์แมนสักพักครับก่อนจะวาร์ปหนีไป ซูเปอร์แมนรู้ได้ในทันทีเลยครับว่ามันต้องไปที่วอตทาวเวอร์พี่แกก็ติด speed บินขึ้นไปเลยครับ แต่เพราะแผนพี่เดสโตกมันเลยทำให้วอตทาวเวอร์ระเบิดเป็นจุณทันที ทันใดนั้นก็มีเสียงเล็กลูเทอร์ตะโกนมาครับว่าซูเปอร์แมนเวลาของเจ้าหมดลงแล้ว เล็กมันก็เตรียมยิงปืนคริปโตไนท์เลเซอร์ใหญ่เลยครับ ถ้าพี่ซุปเข้ามาในระยะก็คือไม่รอดแน่ แต่กลายเป็นว่าโดนชาแซมสกัดดาวรุ่ง จนปืนไม่ได้ยิง และซูเปอร์แมนก็บุกเข้ามาประชิดตัวและหักคอเล็กได้สำเร็จครับ ตอนนี้พี่ซุปเริ่มเป็นบ้าไปใหญ่แล้ว ถ้าคนไม่ต้องการสันติ ฉันก็จะมอบความหายนะให้มันเอง พี่ซุปแกคิดที่จะทำลายทั้งเมโทรโพลิส กอตแทม รวมถึงมิติคู่ขนานที่พวกมันมาด้วย ซึ่งชาแซมก็ไม่เห็นด้วยครับ เพราะการกระทำแบบนี้มันเกินขอบเขตมากเกินไป แต่มีหรือครับที่พระเจ้าจะลดตัวลงมาฟังมนุษย์ พี่ซุปจัดการชาแซมในทันทีก่อนที่จะแยกย้ายไป เดอะแฟลชที่เห็นแบบนั้นเลยบอกกับฮาวครับว่าเขารับไม่ได้ฆ่ากันเองนี่มันเกินไปแล้ว ทั้งสองคนเลยสู้กันครับ ซึ่งเดอะแฟลชก็เอาชนะไปได้ หลังจากวิ่งอยู่สักพักใหญ่ แฟลชก็จะคาบข่าวไปบอกแบทแมนแล้วก็ผองเพื่อนครับว่าพี่ซุปจะถล่มเมโทรโพลิสกับกอตแทมและจะตามไปถล่มมิติคู่ขนานอีก แบทแมนเลยตอบแบบสิ้นหวังครับว่า ฉันลากพวกนายมาที่นี่เพื่อมาเอาปืน แต่ตอนนี้ปืนมันพังไปแล้ว พวกนายควรจะกลับบ้านไปเตรียมตัวรับมือซูเปอร์แมน แต่วันเดอร์วูแมนก็ออกความเห็นครับว่าถ้างั้นเราเรียกพี่ซุปของเรามาจบเรื่องนี้กันดีกว่าไหมแต่ทันใดนั้นเอง พวกตัวร้ายก็บุกเข้ามาครับ ระหว่างนั้นเฮดิสก็จะดึงวันเดอร์วูแมนไปที่เทอร์มิสคีราบ้านเกิดของชาวอเมซอนเพื่อหยุดวันเดอร์วูแมนของอินจัสติสครับไม่ให้นำชาวอเมซอนเข้าสู่สงคราม และที่เฮดิสลากวันเดอร์วูแมนมาก็เพราะว่าหากซูเปอร์แมนชนะศึกในครั้งนี้ก็จะไม่มีสงครามเกิดขึ้นอีก และเฮดิสก็จะไร้พลังตลอดกาลมันเลยเป็นภาระของเจวันเดอร์ครับในการหยุดตัวเอง ซึ่งตามระเบียบครับเจวันเดอร์เราก็เอาชนะพร้อมเกลี้ยกล่อมให้ชาวอเมซอนมาเป็นพวกแบทแมนได้สำเร็จ ตัดสลับมาที่ซูเปอร์แมน ตอนนี้พี่แกไล่บึ้มเมืองพร้อมกับกระทืบเหล่าผองเพื่อนแบทแมนจนไม่เหลือแล้วครับ ในที่สุดแบทแมนก็ไม่มีทางเลือก ยอมเชื่อแบทแมนของจักรวาลอื่น และเรียกพี่ซุปมายังจักรวาลอินจัสติสได้สำเร็จ จากนั้นพี่ซุปแกก็แผลงฤทธิ์เลยครับ ไล่กระทืบพวกของพี่ซุป Injustice รวมถึงดูมสเดย์พี่แกก็ลากไปตบที่ขั้วโลกเหนือเลย จนท้ายที่สุดซุปก็ได้ปะทะกับซุป แต่เหมือนว่าซุปจักรวาลอื่นมันจะเก่งเกินครับ ไล่ตบซุป Injustice ชนิดที่ว่าไปไม่เป็นเลย ทีมของพี่ซุป Injustice รวมถึงพี่ซุปเองก็จะโดนจับเข้าซังเตไปตามระเบียบครับ ในตอนจบพี่ซุปแกก็จะบอกนะครับว่า ถ้าแกเจอแบบนี้ลูกเมียโดนฆ่าแกอาจจะสติแตกเหมือนซุป Injustice ก็ได้ แต่พี่แบทแมนก็แซวครับว่าจำไว้ให้ดีล่ะ ถ้านายสติแตก ฉันนี่แหละจะเป็นคนแรกที่ไปหานาย เป็นไงครับกับ Injustice God Among Us ชอบกันไหม ถ้าชอบและอยากเห็นคอนเทนต์อื่นๆของ Injustice อีก ก็อย่าลืมมาเม้นต์มาไลค์มาแชร์กันนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้RAKGUIDE ด้วยนะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามกันได้ แต่สำหรับวันนี้RAKGUIDE ไปก่อนแล้วครับผม